ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ห้าร้อยห้าสิบแปด ภูผามาร ภูผามารลอยตระหง่านอยู่กลางอวกาศ เขาลูกนี้ใหญ่โตเหลือเกิน แค่บางพื้นที่ราบบนเชิงเขาหรือบริเวณหุบเขาก็มีเนื้อที่เทียบเท่าพื้นผิวดินบนโลก ดังนั้นในบริเวณเชิงเขาของภูผามารสามารถก่อสร้างตำหนักอย่างสวยงามจำนวนมาก ตำหนักบางหลังสูงเกือบหมื่นกิโลเมตร คนที่เป็นเจ้าของตำหนักแบบนี้ล้วนเป็นอมตะชนทั้งสิ้น ห้ามตะโกนเสียงดังโหวกเวก ห้ามต่อสู้ฆ่าฟันกันเอง ห้ามเหาะออกไปพ้นหุบเขา ผู้ฝ่าฝืนประหารสถานเดียว เสียงก้องดังสะท้อนกังวานอยู่ในหุบเขา พื้นที่ภายในหุบเขามีเงาคนมากมาย บางคนนั่งขัดสมาธิ บางคนนั่งพิงหินผา หรือไม่ก็จับกลุ่มเล็กๆพูดคุยกัน หน้าตามีความคล้ายคลึงกัน ต่างก็มีมือสองข้าง ขาสองข้าง ตาสองข้าง หนึ่งจมูก หนึ่งปาก แม้แต่ความสูงก็ใกล้เคียงกับมนุษย์โลก หนึ่งเดียวที่แตกต่างคือบริเวณขมับของทุกคนมีเขาโค้งอยู่สองเขา ถ้าไม่ใช่เขาโค้งสีดำก็เป็นเขาโค้งสีเงินขาว กวาดตามองแล้ว พบว่าในหุบเขาอันกว้างขวางมีคนอยู่หลายพันคน อาจารย์ พวกเรายังต้องรอไปถึงเมื่อไหร่ ภูผามารถูกปิดกั้น บริษัทจักรวาลจำลองไม่ยอมให้พวกเราเข้าไปเลย เด็กหนุ่มที่มีเขาโค้งสีดำ เปลือยแขนทั้งคู่ สวมชุดเกราะรบ กระซิบถาม ด้านข้างยังมีชายหญิงอีกหกคน ที่ล้อมรอบผู้เฒ่าในชุดเกราะสีม่วงที่อยู่กึ่งกลาง คนทั้งแปดนี้ ผู้เฒ่าชุดเกราะสีม่วงเป็นระดับเจ้าแคว้น ที่เหลือเจ็ดคน เป็นลูกศิษย์ของคนสำคัญ มีเจ้าเขตสองคน จักรวาลอีกห้าคน ต้องรวมกันให้ครบหนึ่งหมื่นคน ถึงจะได้เข้าไปรอบหนึ่ง ซุ้มเสียงชราดังขึ้น จากปากของผู้เฒ่าชุดเกราะสีม่วง อาจารย์ เสียงสดใสด้านข้างดังขึ้น หญิงสาวที่มีเขาโค้งสีเงินขาว อดไม่ได้ต้องพูดขึ้น ยอดฝีมือจากดวงดาวต่างๆ ที่มาที่นี่ บางครั้งก็มาก บางครั้งก็น้อย มันไม่มีความแน่นอน ตอนนี้พวกเรารวมกันได้แค่ หกพัน กว่าคน นี่ยังต้องรอให้ครบหมื่นคน ใครจะไปรู้ว่าต้องรอถึงเมื่อไหร่ เธอคิดจะฝ่าฝืนกฎระเบียบของบริษัทจักรวาลจำลองหรือผู้เฒ่าชุดเกราะสีม่วง หันไปดุใส่ลูกศิษย์ของตัวเอง หญิงสาวได้แต่ขมิบริมฝีปาก ไม่กล้าพูดอีก อดทนรอกันต่อไป ผู้เฒ่าถอดถอนใจ ขอแค่พวกเธอใครคนไหนอยู่ในภูผามารได้ครบหนึ่งเดือนก็อาจจะถูกบริษัทจักรวาลจำลองรับเข้าสังกัดถึงตอนนั้นพวกเธอก็มีสิทธิ์ได้ไปท่องทั่วจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาลเทียบกับจักรวาลแล้วพวกเราดาวนพสมุทรมันช่างเล็กน้อยเหลือเกินลูกศิษย์ทั้งเจ็ดฟังแล้วต่างก็ตาลุกวาวนั่นสินะในประวัติศาสตร์ของดาวนพสมุทรคำเรียกรวมของดวงดาวเก่าแก่ทั้งเก้ามีผู้คนจำนวนมากเข้าสังกัดบริษัทจักรวาลจำลองบ้างได้ท่องไปในจักรวาลกลับมาแล้วยังได้ก่อตั้งค่ายสำนักในบ้านเกิดของตัวเองมีการบันทึกภาพเทคโนโลยีระดับสูงต่างๆเพื่อให้ยอดฝีมือในดาวนพสมุทรได้รู้จักความกว้างขวางและความอัศจรรย์ของจักรวาลจำไว้นะหากรู้สึกว่าอันตรายเกินไปไม่สามารถยืนหยัดได้ถึงหนึ่งเดือนก็ให้รีบหาทางออกแล้วกลับออกมาเสียผู้เฒ่าชุดเกราะสีม่วงอธิบายยึดถือความปลอดภัยเป็นเบื้องต้นครั้งนี้ไม่ไหวครั้งหน้าก็กลับมาลองใหม่ได้รอจนศักยภาพสูงกว่านี้แล้วค่อยมาอีกเข้าใจแล้วลูกศิษย์ทั้งเจ็ดต่างพยักหน้าขานรับทันใดนั้นมีเสียงอึกทึกดังเข้ามาทำให้อาจารย์และลูกศิษย์ทั้งแปดต่างก็ลุกขึ้นอาจารย์ท่านดูทางโน้นสิเจ้าหน้าที่เสื้อเงินของบริษัทจักรวาลจำลองอาจารย์และศิษย์ทั้งแปดรวมทั้งคนอื่นๆอีกหลายพันคนที่อยู่ในหุบเขานี้ต่างพากันส่งเสียงอื้ออึงเมื่อมองเห็นตำหนักสูงตระหง่านที่อยู่ห่างออกไปมีคนเสื้อสีเงินเหาะออกมาฝูงใหญ่พวกเขาเหล่านี้ก็คือเจ้าหน้าที่เสื้อเงินของบริษัทจักรวาลจำลองที่ต่างมีสิทธิพิเศษค่อนข้างสูงแม้แต่เจ้าแคว้นในท้องถิ่นก็ไม่กล้าละเมิดพวกเขาเจ้าหน้าที่เสื้อเงินออกมามากมายขนาดนี้นี่เกือบหนึ่งร้อยคนได้มั้งแห่กันออกมาตั้งมากมายทำไมยอดฝีมือท้องถิ่นระดับจักรวาลจนถึงเจ้าแคว้นหลายพันคนของดาวนพสมุทรต่างพากันตะลึงไม่มีใครกล้าส่งเสียงเอะอะเพราะจะเป็นการฝ่าฝืนกฎของบริษัทจักรวาลจำลองและผลลัพธ์มีหนึ่งเดียวตายดูนั่นยานอวกาศโอ้โหยานอวกาศลำนี้สวยจังชาวท้องถิ่นหลายพันคนต่างตาลุกวาวไกลออกไปในอวกาศมียานอวกาศลำหนึ่งบินเข้ามาอย่างรวดเร็วไม่นานก็มาอยู่เหนือหุบเขาประตูยานเปิดออกเด็กหนุ่มผมดำที่อยู่ในชุดออกศึกสีลุ้งเดินออกมาจากประตูยานเจ้าหน้าที่เสื้อเงินเกือบร้อยคนต่างก็รีบเหาะเข้าไปหาแล้วตั้งแถวแสดงความเคารพด้านหน้าสุดของเจ้าหน้าที่เสื้อเงินเกือบร้อยคนคือชายหญิงสามคนในชุดคลุมสีขาวพากันโค้งคำนับใต้เท้าหลัวเฟิงใต้เท้าหลัวเฟิง เจ้าหน้าที่เสื้อสีเงินเกือบร้อยคนแสดงท่าทีเคารพนบน้อม หลัวเฟิงที่อยู่กลางอากาศพยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นเหาะตรงไปยังตำแหน่งพร้อมกับคนชุดขาวทั้งสามโดยมีเจ้าหน้าที่เสื้อเงินติดตามด้านหลัง คุณพระช่วย แม้แต่ผู้คุมกฎเสื้อขาวยังต้องมารับด้วยตนเอง ผู้คุมกฎเสื้อขาวและคนต่างก็เป็นระดับเจ้าแคว้นขั้นสูงสุดที่เข้าถึงหลักวิถีพลังงานต้นตอเป็นรองแค่ท่านเทพเท่านั้น เด็กหนุ่มผมดำคนนั้นเป็นแค่ระดับจักรวาล ยอดฝีมือท้องถิ่นหลายพันคน ต่างก็ไม่กล้าส่งเสียงดัง ได้แต่กระซิบกระซากต่อกัน เพื่อระบายความตื่นเต้นในใจ เจ้าหน้าที่เสื้อเงินที่เคยสูงส่งมาตลอด เวลาอยู่ต่อหน้าชายหนุ่มผมดำคนนั้น ยังต้องเคารพนบน้อม อย่างกับเป็นลูกเป็นหลาน ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่เสื้อเงินคนหนึ่งแยกตัวออกจากกลุ่มคนใหญ่เหาะตรงมาที่หุบเขา ทำให้คนทั้งหลายพันคนรีบหยุดเสียงลง ทุกคนจงฟังให้ดี เจ้าหน้าที่เสื้อเงินกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ใต้เท้าของสำนักงานใหญ่บริษัทจักรวาลจำลอง ท่านหนึ่งกำลังจะเข้ารับภารกิจฝึกฝนภายในภูผามาร ดังนั้นเราจะยุติการปิดกั้นภูผามารทันที พวกเธอเองก็จะสามารถเข้าไปได้ด้วยขอให้ทุกคนไปยื่นขอป้ายคำสั่งประจำตัว เตรียมตัวเข้าไปในภูผามาร ครับ ยอดฝีมือท้องถิ่นทั้งหลายพันคน ต่างขานรับด้วยความนอบน้อม เจ้าหน้าที่เสื้อเงินเหาะกลับไป ยอดฝีมือท้องถิ่นพากันตื่นเต้นยินดีอย่างยิ่ง มีใต้เท้าจากสำนักงานใหญ่มาถึง พวกเราช่างโชคดีจริง ไม่จำเป็นต้องรอให้ครบหนึ่งหมื่นคนแล้ว ผู้เฒ่าชุดเกราะสีม่วงหัวเราะ ลูกศิษย์ทั้งเจ็ดก็พลอยดีใจด้วย หญิงสาวเขาโค้งสีเงินรีบถาม อาจารย์ ใต้เท้าคนนั้นเป็นใครหรือ ดูเหมือนว่าฐานะสูงส่งมาก ใต้เท้าของสำนักงานใหญ่ เป็นสุดยอดอัจฉริยะที่เก่งกาจที่สุด ที่ถูกคัดเลือกมาจากจักรวาลอันกว้างใหญ่ เหนือกว่าพวกเธอเป็นหมื่นเป็นพันเท่า ผู้เฒ่าชุดเกราะสีม่วงบอก ถึงขนาดที่ผู้คุมกฎเสื้อขาวต้องไปรับทั้งสามคน ฐานะของอัจฉริยะผู้นี้เทียบเท่ากับท่านเทพทีเดียว เทียบเท่าท่านเทพ ลูกศิษย์ทั้งเจ็ดเบิกตากลมโต หลัวเฟิงเหาะไปยังตำแหน่ง พลางก้มมองยอดฝีมือท้องถิ่นที่อยู่ในหุบเขาเบื้องล่าง ใต้เท้าหลัวเฟิง คนเหล่านี้เป็นยอดฝีมือท้องถิ่นในดวงดาวทั้งเก้าดวง จากกฎกติกาที่พวกเราตาขึ้นนั้น ผู้ที่จะเข้าไปในภูผามารอย่างต่ำต้องเป็นระดับจักรวาล ดังนั้นนักรบท้องถิ่นเหล่านี้มีระดับจักรวาลเป็นส่วนใหญ่ ระดับเจ้าเขตเป็นส่วนน้อย และก็มีเจ้าแคว้นอยู่บ้าง เด็กหนุ่มเสื้อคลุมสีขาวร่างใหญ่ หน้าตาหล่อเหลาอธิบาย พร้อมทั้งสังเกตใต้เท้าหลัวเฟิงผู้นี้อย่างละเอียด ชื่อเสียงของหลัวเฟิงนับว่าโด่งดังในหมู่ผู้บริหาร แม้ว่าเขาจะเป็นบุคคลระดับล่างในกลุ่มของผู้บริหาร แต่ก็พอรู้ว่าหลัวเฟิงยังไม่เคยเข้าร่วมศึกช่วงชิงสิทธิ์แดนลับ แม้แต่ครั้งแรกด้วยซ้ำก็สามารถฝ่าสะพานเชื่อมนภาชั้นที่เจ็ดได้ ทำให้ผู้บริหารระดับสูงที่แท้จริงของบริษัทจักรวาลจำลองจำนวนไม่น้อย เห็นความสำคัญของหลัวเฟิง กับคนระดับนี้ย่อมไม่อาจทำอะไรผิดพลาดได้ พวกเขาต้อนรับหลัวเฟิงด้วยพิธีการเดียวกันกับต้อนรับสมาชิกแดนลับดึกดำบรรพ์ผู้คุมกฎเสื้อขาวสามคนกับกองกำลังขนาดกลางของเจ้าหน้าที่เสื้อเงิน ทั้งที่สมาชิกแดนลับปฐมบททั่วไประเบียบของการต้อนรับคือผู้คุมกฎเสื้อขาวหนึ่งคนกับเจ้าหน้าที่เสื้อเงินเก้าคนเท่านั้น ชั้นที่สองของตำหนัก หลัวเฟิงเดินขึ้นมาภายใต้การนำทางของผู้คุมกฎเสื้อขาว ในขณะที่ยอดฝีมือท้องถิ่นหลายพันคน ต่างก็พากันเข้าไปในชั้นที่หนึ่ง นี่คือป้ายอนุญาตระบุฐานะของพวกเธอ ทุกคนรับป้ายอนุญาตคนละหนึ่งอัน ให้ไว เจ้าหน้าที่เสื้อเงินทำการแจกป้ายระบุฐานะ มันเป็นป้ายสีดำล้วน เขายังคงพูดต่อ คิดจะเข้าสังกัดบริษัทจักรวาลจำลองมีสองวิธี วิธีแรกคือเอาชีวิตรอดในภูผามารให้ครบหนึ่งเดือน วิธีที่สองคือสังหารคนอื่นแล้วชิงป้ายสีดำครบ หนึ่งพัน อัน หรือชิงป้ายสีแดงหนึ่งอัน ป้ายอนุญาตสีดำคือป้ายแสดงฐานะของพวกเธอแต่ละคน ป้ายอนุญาตสีแดงคือป้ายแสดงฐานะของใต้เท้าที่มาจากบริษัทจักรวาลจำลองคนนั้น ขอแค่พวกเธอสังหารใต้เท้าได้หนึ่งคน ช่วงชิงป้ายอนุญาตสีแดงหนึ่งอันได้ ไม่เพียงสามารถเข้าสังกัดบริษัทจักรวาลจำลอง ยังได้รับรางวัลเป็นของวิเศษที่เหล่าอมตะชนยังเห็นค่าความสำคัญ คำพูดนี้ทำเอายอดฝีมือท้องถิ่นหลายพันคนตาลุกวาว แต่ก็ไม่ได้ตกใจ เพราะกติกานี้ได้สืบทอดกันมาไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้ว พวกเขาต่างก็รู้ดี ชั้นที่สองของตำหนัก นี่คือป้ายระบุฐานะของท่าน เด็กหนุ่มเสื้อคลุมสีขาว ยื่นป้ายอนุญาตสีแดงให้หลัวเฟิงอันหนึ่ง ยิ้มบอก ท่านจะต้องจดจำไว้ เมื่ออยู่ใกล้นักรบท้องถิ่น ภายในรัศมีห้าร้อยเมตร ป้ายระบุฐานะจะส่งสัญญาณถึงกัน ทำให้พวกเขารู้ว่าท่านถือป้ายอนุญาตสีแดง พวกเขาจะมารุมโจมตีท่านอย่างบ้าคลั่ง ฉันทราบแล้ว หลัวเฟิงพยักหน้า เขาได้อ่านรายละเอียดที่แนะนำมาก่อนแล้ว การสังหารตัวเขา จะช่วยให้นักรบท้องถิ่นลืมตาอ้าปากได้ พวกเขาย่อมพร้อมจะเสี่ยงตายในภูผามารนี้ สิ่งที่ทำอันตรายท่านได้ ส่วนหนึ่งคือนักรบท้องถิ่น ส่วนที่สองคืออสูรที่อยู่ในภูผามาร เด็กหนุ่มเสื้อขาวอธิบาย แน่นอน พวกเขาอาจสังหารท่าน ท่านเองก็สังหารพวกเขาได้ ขอแค่ท่านรวบรวมป้ายอนุญาตสีดำได้หนึ่งหมื่นอัน ก็จะได้รับรางวัลพิเศษ นี่เป็นรางวัลพิเศษที่อยู่นอกเหนือรางวัลของภารกิจ รางวัลพิเศษ หลัวเฟิงตาเป็นประกาย เรื่องนี้ไม่เคยรู้มาก่อน เด็กหนุ่มเสื้อขาวยิ้ม รางวัลพิเศษนั้นยังดีกว่าคะแนนที่ท่านได้จากภารกิจซะอีก อ๋อ หลัวเฟิงชักสนใจ แต่ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะแจ้งท่านได้ว่ามันคือรางวัลอะไร รอจนท่านได้ป้ายอนุญาตสีดำครบหนึ่งหมื่นอัน ตอนนั้นท่านจะได้รับรางวัลพิเศษนั้น ขอให้วางใจได้เลย ทางบริษัทจักรวาลจำลองจะตกรางวัล มันต้องไม่ใช่รางวัลเล็กๆแน่ ชายหนุ่มเสื้อขาวบอก ถ้าได้ป้ายอนุญาตสีดำครบหนึ่งหมื่นอัน จะสามารถแลกรางวัลได้หนึ่งครั้ง แต่ถ้าได้ครบสองหมื่นอัน สามารถแลกได้สองครั้ง ไม่มีขีดจำกัดด้วย หลัวเฟิงยิ้มส่ายหน้า ของมันง่ายเสือเมื่อไหร่ มียอดฝีมือท้องถิ่นเข้ามาเท่าไหร่เอง และในหมู่ยอดฝีมือท้องถิ่นนี้ มีกระทั่งระดับเจ้าแคว้นสูงสุด ภารกิจภูผามารนี้มันไม่ได้ง่ายเลยแม้แต่น้อย ภูผามารอะไรคือมาร ที่จริงต่อให้นักรบท้องถิ่นจะมีผลคุกคามขนาดไหน ขอแค่ตัวเขาเองไม่คิดจะสะสมป้ายอนุญาตสีดำหนึ่งหมื่นอัน แล้วพยายามหลบซ่อน อำนาจคุกคามของนักรบท้องถิ่นย่อมไม่อาจเทียบเท่ากับตัวภูผามารเอง ภูผามารถ้าเข้าไปด้านหน้าก็จะเจอกับภูผาสำเนียงมาร แต่ถ้าเข้าทางถ้ำด้านหลังก็จะเจอกับภูผาน้ำแข็งยะเยือก เด็กหนุ่มชุดขาวยิ้ม เชื่อว่าใต้เท้าเองก็รู้ความแตกต่างของทั้งสองที่ โปรดตัดสินใจเลือกว่าจะเข้าทางฝั่งไหนของภูผามาร ภูผามารเขาลูกเดียวกันมีสองด้าน แบ่งเป็นภูผาสำเนียงมารกับภูผาน้ำแข็งยะเยือก การก่อเกิดของจักรวาลทำให้ภูผามารนี้เกิดเป็นเขตแดนพิเศษสองแห่ง แท้จริงนี้คือจุดที่น่ากลัวที่สุดของภูผามาร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ